สวัสดีจ้าจากช่องสวนเพื่อโอกาสเกษตรผสมผสานเด้อจ้ามื้อนี้เป็นเช้าวันที่ 11 สิงหา 63 เนาะหญิงสิพามาเบิงสวนหลังบ้านของอานะจ้าหลังจากยามกลางคืนที่ฝนตก มาเบิงบรรยากาศตอนเช้าเนาะเพิ่นก็มีปลูกพืชผักสวนครัวเนาะจ้าเอาไว้กินเองแล้วก็ขายบ้างนิดหน่อยเนาะเพิ่นก็สิปลูกบักหุ่งบักเขือเนาะจ้าแล้วก็ส่วนมากสิเป็นตะไคร้เนาะปลูกหัวสิงไคร้ไว้หลายเพราะว่ามันเกิดง่ายจ้าแล้วก็บ่ต้องดูแลหยังหลาย ถ้าขายนี่ก็โลละ10 บาทเนาะค่ะมีแม่ค้าเพิ่นมารับซื้ออยู่สวนเลยเฮาก็เก็บให้เพิ่นแค่นั้นเองก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะเพิ่นก็มัดไว้เพื่อความสวยงามเอาใบหัวสิงไคร้มามัดกอมันไว้นะจ้ะอันนี้เป็นบ่อกบจ้ากบเพิ่นกะมีบ่หลายปานใดเนาะพอได้กินพอได้ขายจักหน่อยแต่ว่ามันก็สิมีแบบโตน้อยโตใหญ่แล้วแต่ขนาดของมันเนาะตัวใดกินเก่งมันก็ใหญ่กว่าหมู่ตัวใดกินช้ามันก็โตน้อยๆจ้ะส่วนอันนี้สิเป็นบ่อปลาเนาะจ้ะบ่อปลาดุกอันนี้ก็กินปลาดุกนี่กินไปหลายแล้วก็เลยเหลือนิดเดียวกบตัวนี้ใหญ่แห้งเนาะหนักประมาณ8 ขีดนะจ๊ะตัวนี้ตัวใหญ่บ่ย่านกล้องบ่ย่านคนนำเดี๋ยวหญิงสิจับให้เบิ่งเนาะว่ามันตัวใหญ่ส่ำใดโอ้มดกัดมดกัดอู้ใหญ่กว่ามือเจ้าอีกยาย <laughs> อุบัติเหตุ
ปีนทางเลยมึง
โตใหญ่กว่ามืออีกอ้าวลงน้ำไปแล้ว
นั่น เบิ่งตัวหัวเขียวๆนี่ซะ
ฝั่งนี่ก็สิเป็นบ่อกบอีกคือกันจ้ะแต่ว่ามันเป็นกบที่แบบรุ่นน้อยกว่ารุ่นนี้กินบ่ค่อยทันหมู่เนาะอาเพิ่นก็เลยแยกมาไว้จ้ะให้พวกกินซ่าๆอยู่นำกันมันจังสิใหญ่ทันกันจังสิบ่ถูกซุ่มตัวใหญ่นั่นแย่งกินเนาะในบ่อเพิ่นก็ปลูกผักบุ้งไว้เนาะเลี้ยงผักบุ้งผักกาดจองไว้ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ในสวนก็สิปลูกกล้วย แล้วก็มีบักพร้าวน้ำหอมเนาะจ้ะ สิมีบักพร้าวน้ำหอมอยู่ 3-4 ต้น ข้างหลังสวนลงไปก็สิเป็น อันนั้นเป็นทุ่งนาเนาะจ้ะ ที่เห็นเขียวๆ อยู่นั่นก็เป็นต้นข้าวที่หว่าน ประมาณนี้ค่ะ เพิ่นก็สิมีหญ้าแซมจักหน่อยเนาะ ปลูกไว้ให้งัวกิน อันนี้ก็เป็นแตงไทย อยู่บ้านเอิ้นว่าแตงกิ่งเนาะ เอาไว้เฮ็ดของหวาน ใส่ของหวาน น้ำกะทิ อันนี้หญ้าเพิ่นก็ประมาณนี้จ้ะ หม่องนี้ก็เป็นคอกงัวจ้ะ อาวาสเพิ่นเลี้ยงงัวไว้สามโต เป็นงัวแม่ลูก มีแต่ตัวแม่เนาะจ้ะ งัวเพิ่นก็งามๆ ตั๊ว ธันวา ธันวา ว่า หันหน้ามานี่ ธันวา ธันวา เอา เอา ธันวา เธอคือบ่ลุก จ๊ะเอ๊ะ ว่ามานี่ว่า ว่าลุกเร็วๆ ว่าลุกเร็วๆ ว่า ลุก อ้าว ธันวาลุกแล้ว ธันวา ธันวามานี่ มานี่ เอา มาหนูแดง หนูแดงมานี่ หนูแดง หนูแดงมานี่ มาเร็ว มา มานี่ลูบหัวนะเร็ว ลูบหัวนะเร็ว มานี่ มานี่ อะ ท่านว่าคือเว้ายากแท้ ไอ้หนูแดง หนูแดงนี่เพิ่นท้องเนาะจ้า ก็สิใจหายจักหน่อย เพิ่นมักซิดเขา บรรยากาศสวนหลังบ้านของแม่วาดก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้า ปลูกบักหุ่ง บักนาว ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงกบ เลี้ยงปลาเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิไปถ่ายสวนของพ่อกาดเนาะจ้า ว่าสิเป็นประมาณใด จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยูทูบสวนพ่อโอกาสเกษตรผสมผสานแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ